บางครั้งบางคราวเรื่องราวก็สั้นเกินไปจนเราไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนี้ผมจะหยิบประเด็นที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับอยากจะมาแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังเผื่อท่านผู้ชมจะได้แชร์ในของท่านผู้ชมมาบ้างนะครับนั่นคือประเด็นที่ว่าหกเรื่องน่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นในเนื้อเรื่องของดาบพิฆาตอสูรนะครับเรื่องดาบพิฆาตอสูรตอนนี้คือมังงะก็จบไปแล้วนะครับแล้วก็อนิเมะกำลังฉายอยู่ในหมู่บ้านช่างตีดาบนะซึ่งจะบอกก่อนว่าเนื้อหาที่ผมจะคุยในคลิปนี้อาจจะมีการสปอยอะไรที่มันอยู่หลังหมู่บ้านช่างตีดาบไปบ้างนะครับทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมก็ดูเนื้อเรื่องไปจนจบแล้วนะครับว่าเฮ้ยบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดในดาบพิฆาตอสูรมันเป็นยังไงแล้วก็พอจะรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างแล้วด้วยนะครับแต่มันมีประเด็นบางอย่างที่ผมหยิบยกมาได้ว่าเฮ้ยทำไมไอ้ของแบบเนี้ยเราไม่ได้เห็นในเนื้อเรื่องวะหรือบางอย่างเนี่ยมันก็มีแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันไปไม่สุดเออเดี๋ยวก็ดูกันแล้วกันเนาะว่าหกเรื่องที่ผมคัดมามันจะมีเรื่องอะไรบ้างที่ผมอยากให้เกิดขึ้นในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้างเรื่องที่หนึ่งนะครับผมคือบทบาทของคุณเรครับบทบาทของคุณเรท่านผู้ชมถามเลยเรคือใครอะเรคือคนที่เป็นภรรยาของมูซันนั่นเองครับที่จริงเนี่ยผมจะใช้คำว่าบทบาทของคุณเรแล้วก็ลูกสาวของคุณเรด้วยครับอันนี้เล่าให้ฟังกันง่ายๆนะครับเรื่องราวตรงนี้อาจจะไม่ได้มีเปิดเผยในเนื้อเรื่องขนาดนั้นนะครับแต่คุณเรเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ก็มีสามีและเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับแต่ว่ามันเกิดเหตุที่ว่ามูซันไปฆ่าสามีของคุณเรแล้วก็สวมรอยเป็นสามีของคุณเรต่อครับแล้วก็ใช้คุณเรเนี่ยในการเป็น connection ในการที่จะทำให้บริษัท Express ของตัวเองเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ทำธุรกิจต่อไปให้มันมีเงินนู่นเงินนี่เข้ามาได้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามุซันเขาก็ไม่ได้มีแค่ร่างไมเคิลแจ็คสันนี้ที่เป็นสามีของคุณเรนะครับแต่ว่ามีอีกหลากหลายร่างไม่ว่าจะเป็นร่างเด็กไม่ว่าจะเป็นร่างของเกอิชานะแต่ผมรู้สึกว่าการขยี้บทบาทของไมเคิลแจ็คสันนี่แหละที่ผมอยากดูที่สุดนะครับว่าเฮ้ยในช่วงท้ายสมมติว่ามุซันเขามีการต่อสู้กับพวกนักล่าอสูรแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวของคุณเรเรื่องราวของลูกสาวเข้ามาพัวพันอย่างเงี้ยจับเป็นตัวประกันก็ได้หรือจะแบบว่าอย่าทำอะไรพ่อหนูเลยอย่าทำอะไรสามีฉันเลยอะไรเงี้ยนะครับถ้ามันมีบทบาทตรงเนี้ยผมว่าเนื้อเรื่องมันจะ impact มากกว่านี้นะเสียดายว่าโผล่มาให้เราเห็นช่วงแรกของอาซากุสะแล้วก็บทบาทคุณเรหายไปเลยครับบทบาทต่อมานะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันช่วงจบซีซั่นแรกก็คือข้างแรมที่ถูกมุซันเก็บเรียบเลยครับผมข้างแรมที่มีการปรากฏตัวให้เราเห็นครั้งแรกก็คือเคียวไกที่เป็นอดีตข้างแรมนะซึ่งอันนั้นผมว่าก็โอเคแล้วแต่ว่าการปรากฏตัวของรุยเนี่ยมันทำให้ impact ใจผมมากกว่าว่าเฮ้ยทันจิโร่รับมือได้ค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันดูเก่งกว่าเคียวไกด้วยนะแต่ว่าพอมีการต่อสู้กันไปต่อสู้กันมารุยก็ตายไปใช่ไหมพอรุยตายไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่าทันจิโร่ก็บาดเจ็บอย่างหนักต้องทำการฟื้นฟูนู่นฟื้นฟูนี่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยตัวมุซันก็มีการเรียกข้างแรมที่เหลือห้าตัวมาประชุมกันครับมาประชุมกันที่ปราสาทไร้ขอบเขตของนาคิเมะนะครับแล้วทีนี้ก็มีการพูดคุยกันว่าทำไมข้างแรมมันถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ซึ่งตอนนั้นข้างแรมก็มีห้าตัวที่เหลือเนาะเพราะว่าตอนแรกมีหกลุยตายไปเหลือห้าและทีนี้มุซันก็ทำการเก็บข้างแรมณเวลานั้นเกลี้ยงเลยครับผมแต่ยังมีคนรอดคนหนึ่งนั่นก็คือเอ็นมุนะครับ ซึ่ง สี่ คนที่ตายไปนะครับก็คือจะมีเป็นมูคาโกะโรคุโระวาคุระบะแล้วก็คามานุเอะนะครับซึ่งก็เป็นข้างแรมลำดับที่สอง สาม สี่แล้วก็หกนั่นเองนะซึ่งการตายของพวกเขาเนี่ยถามว่ามันส่งผลต่อเนื้อเรื่องขนาดนั้นไหมก็ไม่อยู่แล้วครับผมแต่ว่ามันเป็นการตัดบทที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยทำไมให้รอดแค่เอ็นมูวะอีกสักตัวหนึ่งไม่ได้หรือหรือจะให้แบบว่าข้างแรมเนี่ยยกทัพไปเลยแบบไปรุมสู้กับพวกนักล่าอสูรกันไปข้างนึงเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามูซันก็มีการตัดบทกันซะดื้อเลยก็คือฆ่าให้หมดอย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับคือที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ยังดีนะที่ว่าฆ่าให้หมดตรงนี้ไปแล้วทีนี้ในเรื่องของ fanbook หรือในเรื่องของข้อมูล Official อย่างเงี้ยมันก็ยังมีการเปิดเผยชื่อของพวกเขามานะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นความสามารถไม่ได้เห็นการต่อสู้ของพวกเขาเลยนั่นเองนะซึ่งก็เป็นประเด็นที่เราแซวได้ตลอดนั่นแหละนะครับว่ารุยตายเท่ากับข้างแรมตายกันเกลี้ยงนะครับผมประเด็นต่อมานะครับผมประเด็นนี้คือการตายของตัวประกอบที่มันมากกว่านี้ครับอ่าซึ่งอันนี้ผมเคยทำคลิปที่ว่าพวกนักดาบของหน่วยล่าอสูรเขามีการตายไปใหญ่ๆในเหตุการณ์ไหนบ้างนะครับซึ่งในคลิปนั้นเนี่ยผมก็เคยแบบคล้ายๆจะบ่นไว้นะครับว่าตัวละครที่เป็นนักดาบก็ดีหรือจะเป็นตัวละครที่เป็นอสูรก็ดีอย่างเงี้ยพวกตัวประกอบเนี่ยผมว่าการปรากฏตัวของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะเออถ้าเกิดว่ามีการแบบให้พวกทันจิโร่ได้ไปเจอกับพวกตัวประกอบได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยผมว่าเราจะได้เห็นการเติบโตของทันจิโร่มากกว่าเพราะว่าเนี่ยเหมือนเป็นมุมมองส่วนตัวของผมด้วยแหละครับว่าผมมีความรู้สึกว่าพวกทันจิโร่อิโนสุเกะแล้วก็เซนิสึเนี่ยเขาแข็งแกร่งจากการฝึกมากกว่าการที่ออกไปมีประสบการณ์ต่อสู้กับพวกนักล่าอสูรนะครับอย่างของหมู่บ้านช่างตีดาบที่เปิดมาเนาะเราจะได้เห็นว่าอิโนสุเกะก็มีออกไปทำภารกิจแล้วนะครับแล้วก็เซนิสึก็ออกไปทำภารกิจไปต่อสู้กับพวกอสูรแต่เราไม่ได้เห็นการต่อสู้ของพวกอสูรขนาดนั้นครับนอกจากนั้นการตายของตัวประกอบฝั่งนักดาบมันก็มีแค่สี่เหตุการณ์ใหญ่ๆที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปในคลิปนั้นเนาะคืออันนี้อย่างหนึ่งก็คงเป็นความผิดของผมเองแหละครับที่ผมดูผ่าพิภพไททันมาแล้วก็ดันไปคาดหวังว่าเฮ้ยมันน่าจะมีการตายของตัวประกอบที่มากกว่านี้นั่นเองนะอ่าซึ่งส่วนตัวมองว่าน้อยนะครับอย่างที่ว่าไปแต่ด้วยแต่เนื้อเรื่องมันสั้นนะครับผมอยากจะเล่าเรื่องราวของพวกอสูรข้างขึ้นอะไรพวกนี้ก็อ่ะแล้วแต่นะครับผมน้อยขนาดนี้ก็ช่วยไม่ได้นั่นเองนะประเด็นต่อมาประเด็นที่สี่ที่ผมเสียดายเสียดายนะครับเออก็คือเรื่องราวของการใช้ปราณนั่นเองครับการใช้ปราณมีอะไรน่าเสียดายหรือนะครับผมคือการที่ว่าปราณเนี่ยมันมีการบอกเล่าว่ามีกี่ปราณถูกไหมครับในแต่ละปราณไม่ว่าจะเป็นปราณเพลิงปราณวารีปราณวายุอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งแต่ละปราณเขาก็จะมีบอกนะว่าปราณนี้มีเจ็ดกระบวนท่าปราณนี้มีสิบเอ็ดกระบวนท่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีการใช้ปราณต่างๆนานาให้เราเห็นนั่นแหละครับแต่สิ่งที่ผมเสียดายคืออะไรรู้ไหมการที่เขาบอกว่าคนคนนี้มีปราณจำนวนเท่านี้แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ทุกกระบวนท่าให้เราเห็นครับที่ผมรู้สึกสุดจัดเลยนะคือโคคุชิโบนั่นเองครับโคคุชิโบเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเขาเป็นข้างขึ้นลำดับที่หนึ่งและเขาเป็นอสูรผู้สามารถใช้ปราณได้เพราะว่าเขาเป็นหน่วยล่าอสูรเก่ามาก่อนนะครับคือการที่โคคุชิโบเขาใช้ปราณได้เนี่ยปราณของเขาจะมีชื่อว่าปราณจันทรานั่นเองนะการที่ว่าเขาเป็นอสูรมาทั้งหมดสี่ร้อยกว่าปีอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็มีการขัดเกลาปราณของเขาให้มีความแข็งแกร่งแล้วก็ปราณจันทราของโคคุชิโบนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นปราณที่มีจำนวนกระบวนท่าเยอะที่สุดมีถึงสิบหกท่าด้วยกันนะครับ ซึ่งปราณทั้งหมด สิบหก กระบวนท่าของโคคุชิโบเนี่ยคือไม่มีให้เราเห็นหมดนะครับผมหมายความว่าถ้าทุกคนไป search ดูเราจะเห็นว่าปราณมี สิบหก ท่าก็จริงแต่มันจะแหว่งในบางท่าครับผมคือไม่มีการพูดถึงในเนื้อเรื่องนั่นเองนอกจากของโคคุชิโบแล้วก็ยังมีอีกหลายคนนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็ของมิสซิริอย่างเงี้ยก็ไม่มีการบอกนะครับว่าปราณบางปราณที่มิสซิริไม่ได้ใช้ให้เราเห็นอย่างนี้มันมีปราณอะไรบ้างอย่างนี้อาจจะมีปราณที่หนึ่ง สอง สามใช้ให้เราเห็นแล้วก็ข้ามไปปราณที่ห้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็เป็นประเด็นที่ผมรู้สึกเสียดายว่าเฮ้ยปราณถ้าจะร่ายมาขนาดนี้ว่าทุกคนมีกี่ปราณกี่ปราณก็น่าจะใช้ครบให้เราเห็นอาจจะเป็นแบบว่า flashback ก็ได้อย่างเงี้ยเออไม่ต้องใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันแต่ว่าก็ไม่มีอย่างที่ว่าไปนั่นเองครับก็เสียดายตรงนี้เหมือนกันนะประเด็นต่อมาประเด็นที่ห้านะครับผมคือผมอยากเห็นมากเลยก็คือว่าพวกทันจิโร่เนี่ยจะได้ขึ้นเป็นเสาหลักนะครับอ่าซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่จริงแล้วเนี่ยทันจิโร่อิโนสุเกะแล้วก็เซนอิสึเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะมีสักคนนึงอ่ะได้ขึ้นเป็นเสาหลักเนาะแต่ว่าเงื่อนไขการเป็นเสาหลักมันก็ค่อนข้างมีความซับซ้อนเหมือนกันนะครับแล้วก็หลายๆอย่างเราก็ยังหาคำตอบได้ค่อนข้างยากนะครับว่าทำไมพวกทันจิโร่เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเป็นเสาหลักสักทีนึงบางคนก็บอกว่าตำแหน่งมันยังไม่ว่างก็เลยยังไม่ให้พวกทันจิโร่ขึ้นไปเรนโงคุตายไปแล้วเป็นเสาหลักเพลิงอย่างนี้ใช่ไหมก็พวกทันจิโร่ไม่ได้สืบทอดปราณเพลิงก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นเสาหลักเพลิงแทนเรนโงคุอย่างนี้หรือกระทั่งว่าจำนวนอสูรที่ฆ่าต้องฆ่าให้ได้ห้าสิบตัวหรือฆ่าพวกสิบสองอสูรจันทราอย่างนี้ถึงจะได้ขึ้นเป็นเสาหลักนะครับที่จริงพวกทันจิโร่เนี่ยเขาก็มีการต่อสู้กับพวกอสูรจันทรามาเยอะเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ต่อสู้แบบเดี่ยวๆแล้วชนะได้อย่างเงี้ยเออแต่ว่าการเอาชนะอย่างนี้แล้วก็การเอาชนะอสูรที่น่าจะมีจำนวนเกินห้าสิบตัวแล้วอย่างเงี้ยมันก็น่าจะช่วยผลักดันให้พวกทันจิโร่เนี่ยขึ้นเป็นเสาหลักได้นะอาจจะไม่ต้องทันจิโร่ก็ได้ครับเป็นอิโนสุเกะหรือเซนอิสึไปเลยก็ได้เออผมรู้สึกว่าถ้าสามตัวหลักเนี้ยเขามีคนใดคนหนึ่งหรือสองในสามได้ขึ้นเป็นเสาหลักอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ดูมีเสน่ห์มากกว่านี้นั่นเองนะครับขนาดเซนอิสึอย่างเงี้ยผมก็ยังมีความรู้สึกเลยว่าเขาสามารถเอาชนะอสูรข้างขึ้นลำดับที่หกอย่างไคงาคุได้แม้ว่าหลายคนจะพูดนะครับว่าไคงาคุตอนเนี้ยมันเพิ่งมาเป็นอสูรได้ไม่นานมันแค่มาอุดรูโหว่ของกิวทาโร่อย่างเงี้ยเออมันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าอสูรข้างขึ้นก็ได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าถูกนับอยู่ในอสูรข้างขึ้นแล้วเซนอิสึสามารถจัดการได้อย่างนี้ก็ควรที่จะได้ขึ้นเป็นเสาหลักแต่ก็จะมีเหตุผล support มาอีกว่าก็ตอนที่ชนะไคงาคุแล้วเนี่ยมันก็มีการสืบต่อเรื่องราวไปยังที่ว่าสามารถกำจัดมุซันได้แล้วหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คงไม่มีเวลามาแต่งตั้งเป็นเสาหลักคำรนให้กับเซนอิสึหรอกนะครับผมเออแต่ว่าผมกำลังพูดในบริบทว่าเฮ้ยมันน่าจะมีเนื้อเรื่องที่มันยืดก่อนหน้านี้ให้พวกทันจิโร่ได้ขึ้นเป็นเสาหลักสักทีนึงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขยับเนื้อเรื่องไปยังช่วงสุดท้ายอย่างเงี้ยเออผมว่ามันก็น่าจะดีกว่านี้นะและต่อมาประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นนี้ผมใช้คำว่าอยากเห็นมุซันมีการต่อสู้ระหว่างเนื้อเรื่องบ้างครับคือผมไม่รู้เป็นอะไรนะผมชอบเห็นว่าพวก last boss นะครับอยากให้เห็นเขาต่อสู้กับพวกพระเอกต่อสู้กับพวกฝั่งตัวเก่งๆของฝ่ายธรรมะบ้างอย่างเงี้ยก่อนที่จะไปสู่เนื้อเรื่องที่มันเป็นตอนสุดท้ายนะครับแต่คือเราก็รู้ธรรมชาติของตัวมุซันดีอยู่แล้วนะครับเขาไม่อยากเปิดเผยตัวเขาไม่ค่อยอยากที่จะลงมือทำงานต่อสู้อะไรกับพวกนี้กับพวกนักล่าอสูรเองเขาก็เลยไม่ได้มีการต่อสู้อะไรเลยให้เราเห็นครับมีแสดงอิทธิฤทธิ์บ้างในบางครั้งนะครับอย่างเช่นการโผล่มากำจัดข้างแรมเนี่ยที่บอกไปนะครับอันนี้ก็คือเราก็จะรู้ว่ามุซันเองมันก็ร้ายเหมือนกันใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อาซากุสะ ที่มุซันเนี่ยเขาเปลี่ยนคนให้กลายเป็นอสูรโชว์เราสักหน่อยซิอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื้อเรื่องระหว่างนั้นคือเราไม่เห็นมุซันมีการต่อสู้ใดๆเลยครับผมอาจจะไม่ต้องต่อสู้แบบเต็มสเกลเท่าที่เราเห็นตอนท้ายก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามุซันเขามีการใช้ร่างที่มีการใช้แส้ใช่ไหมเล่นงานพวกตัวประกอบสักช็อตหนึ่งแบบหลายๆคนทีเดียวอะไรเงี้ยก่อนที่จะไปสู่เรื่องราวตอนสุดท้ายอย่างเงี้ยเออผมก็รู้สึกว่าเราก็จะได้เห็นมาก่อนว่ามุซันเนี่ยเขามีความเก่งอะไรที่เราพอจะประมาณการได้บ้างครับพอโผล่มาตอนท้ายทีนึงโดนทามโยยัดยาด้วยกลายเป็นว่าตอนนี้มุซันไม่อยู่ในสเกลของ full power ที่จะสามารถต่อสู้กับพวกหน่วยล่าอสูรได้แล้วครับเออมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าหนึ่งคือเห็นมุซันต่อสู้เต็มๆแค่ครั้งเดียวครั้งสุดท้ายไปเลยแล้วก็การต่อสู้ครั้งนั้นคือเป็นการต่อสู้หลังจากที่โดนทามโยยัดยาไปแล้วด้วยเนาะเออแล้วการต่อสู้ของมุซันที่เราได้เห็นว่าเฮ้ยเขาก็มีความสามารถในการต่อสู้มีมนต์อสูรโลหิตที่น่ากลัวเหมือนกันนะแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงให้เราเห็นระหว่างเนื้อเรื่องเลยนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากเลยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหกเรื่องราวที่ผมรู้สึกว่าถ้ามีในเนื้อเรื่องของดาบพิฆาตอสูรอย่างนี้มันจะมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับวงเล็บอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมีท่านผู้ชมท่านไหนรู้สึกในบางช็อตที่ผมเอามาเล่ารู้สึกเหมือนผมไหมว่าอยากให้มันมีแบบนี้หรือท่านผู้ชมฟังประเด็นนี้แล้วท่านผู้ชมนึกโยงไปว่าเฮ้ยถ้ามีฉากนี้มันก็จะดีเหมือนกันนะอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านผู้ชมมีของท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็มาแสดงความคิดเห็นในมุมของท่านผู้ชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ